สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรดับบนทุกหลักนะครับ ก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาในสูตรที่1นะครับมันดับ0 0ก็ไม่มาในเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่1นะครับ วิธีการคำนวณนี้จะใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2 2 ครั้ง บวก10หน้าครั้งที่2บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 5 ครั้งบวก4คงที่ได้ตัวดับเนี่ยเป็นตัวเดียวนะครับ มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ ตัวเลขงวดใหม่ในสูตรที่1นะครับ เอาหลักแสนเลข8บวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข5บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2 ครั้ง1บวก1ได้2นะครับบวก10หน้าครั้งที่2คือเลข4บวกร้อยท้ายครั้งที่1คือเลข8แล้วบวกหน่วยท้ายครั้งที่2เนี่ย5ครั้งนะครับนี่คูณ5นะครับ ดังนั้น2บวกกัน5ครั้งได้10บวก4บวก4คงที่8ในบวก5ได้13 13 14 15 15บวก4ได้19 19บวก8ได้27 27เป็น37 37บวกอีก4 41ดังนั้นเลข1เป็นเลขดับนะครับ ดับ1สูตรที่1ดับ1จะมาไหมนะครับ มาดูสูตรที่2นะครับเพราะว่าสูตรดับเนี่ยมี2สูตรนะครับ สูตรดับในสูตรที่2งวดก่อนดับเลข6นะครับเลข6ก็ไม่มาในเลขท้ายนะครับเพราะว่าออก852มาดูวิธีการคำนวณงวดใหม่นะครับ จะใช้หลักแสนบวกหลัก10ล่างบวกกัน2ครั้งบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2บวก10หน้าครั้งที่2บวกหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับบวกหน่วยท้ายครั้งที่2 4ครั้งบวก8คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวคือเป็นตัวดับนะครับ เอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ ตัวเลขงวดใหม่สูตรดับบนทุกหลักนะครับในสูตรที่2จะใช้หลักแสนนะครับคือเลข8บวกหลัก10ล่าง2ครั้ง5บวก5ได้10บวกร้อยหน้าครั้งที่1คือเลข5บวกร้อยหน้าครั้งที่2คือเลข1บวก10หน้าครั้งที่2คือเลข4บวกหน่วยหน้าครั้งที่2คือเลข2บวกหน่วยท้ายครั้งที่2 4ครั้ง2 4เป็น8นะครับและบวก8 บวก8คงที่10 8บวก10ได้18 18บวก5ได้23 23บวก1 24 24บวก4ได้28 28บวก2ได้30 30บวก8ได้38 38บวก8ได้46ดับเลข6นะครับ ดังนั้นในสูตรที่2ดับเลข6ตัวเดิม งวดก่อนก็ดับเลข6งวดนี้ดับเลข6อีกนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้สูตรดับทั้ง2สูตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเอามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับจะได้ ไม่ลืมนะครับ อันนี้เป็น สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมได้เขียนเอาไว้เดี๋ยวมันจะ จำไม่ได้นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ เผื่อเวลาท่านผู้ชมเข้ามาดูช่วงท้ายก็อาจจะได้ จำได้นะในงวดวันที่ 16/8/68 ตรงนี้ผมจะเขียนเตือนความจำเอาไว้นะครับ ดับบน ทุกหลักไม่มาแน่นอนก็คือมี1 1กับ6ถ้าสูตรดับอยู่อีกนะครับดังนั้นเลข1ตรงนี้ ก็อาจจะไม่มานะครับถ้าสูตรมันยังเดินต่อนะครับถ้าสูตรเดินต่อ1กับ6ก็อาจจะดับดังนั้นมีเลข6ตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็จะเหลือ2เหลือ7นะครับ ตัวไหนจะมานะครับ ตรงนี้มี8มี5มี4มี9มี0อีกนะครับ ดังนั้นมันก็ยากนะครับ ที่จะรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับสูตรคำนวณมันก็มีค่อนข้างหลายสูตร ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ในคลิปนี้ จะลงเฉพาะสูตรดับบนให้ก่อนนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปลงสูตรดับล่าง ทั้ง3สูตรให้ดูนะว่าดับเลขอะไร แล้วก็จะไปทยอยลงสูตรเด่นให้อีกทีนะครับดังนั้นเอาสูตรดับไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะลงวิ่งล่าง วิ่งล่างตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะทยอยลงสูตรให้นะครับ สูตรเก่านี้น่าจะเข้าอยู่ประมาณ2สูตรมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปคำนวณสูตรดับล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ดับบนทุกหลักงวดนี้คือไม่มานะครับคือเลข6และอีกสูตรก็คือเลข1จะดับจริงหรือเปล่า ไปรอดูผลในวันที่16สิงหาคมถึงจะรู้คำตอบย้ำว่ากองสลากเขาไม่มีเลขดับอย่างกับเรานะครับเราได้แต่คำนวณไปตามสูตรนะว่าเลขนั้น จะไม่มานะครับแต่มันก็ไม่มาหลายงวดมากก็เข้าดีเหมือนกันนะครับต้องรอดูในงวดที่จะถึงนี้นะครับ ว่าจะเข้าอีกหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ